สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำคลิปแรนดอมในหัวข้อว่า หลังจากที่คุณออกมาจากความสัมพันธ์ เขาคนนั้นเป็นยังไงนะคะ อ่าทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ จะต้องมีบุญสัมพันธ์กับไพ่กับเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นและกับตัวอาจารย์นะคะ อาจารย์จะเป็นตัวสื่อกลางนะคะ เชื่อมโยงเรื่องราวของคุณด้วยการอ่านหน้าไพ่ ไพ่ก็จะถอดเรื่องราวของคุณออกมานะคะว่า หลังจากคุณ move on ออกจากความสัมพันธ์กับเขาคนนี้ ตอนนี้เขาคนนั้นเป็นอย่างไรนะ เปิดตัวเขาเลยค่ะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรนะคะ สิบไม้ค่ะ เขารู้สึกเครียด กังวล กุ้มอกกุ้มใจ นั่งคุกเข่าท้อแท้กับชีวิตเลยค่ะ ไพ่ใบถัดไปค่ะอ่าเป็นไพ่บอกว่าสิบถ้วย เขารู้สึกว่าเขาอะ เสียดายโอกาสนั้นเขายังรักคุณ ตอนนี้เขาเริ่มมาเข้าใจตัวเขาเองแล้วว่าเมื่อไม่ไม่มีคุณแล้วเนี่ย ชีวิตเขาไม่มีความสุขเลยอะนะคะ เขารู้สึกว่าเขา คิดผิดอ่าอะไรผิดไปหมดเลยตอนนี้นะคะ แล้วอีกใบค่ะ เขาจะทำยังไงอีกค่ะ หกไม้ เขาอยากรื้อฟื้นอดีตความทรงจำเก่าๆนะคะ กับคุณอีกครั้ง เป็นภาพคนขี่ม้า แปลว่าเขาอ่ะอาจจะต้องไปหาคุณและง้อคุณเกิดขึ้นนะคะ ใบถัดไปค่ะ เป็นไพ่อ่า judgment การปรับความเข้าใจการขอรีเทิร์นกับคุณนะคะ นี่คือความคิดของเขาอีกใบค่ะ ไพ่บอกว่าอัศวินถ้วย ผู้ชายคนนี้ถือถ้วย ถ้วยแห่งความรักนะคะ ถ้วยแห่งความอ่อนโยนแล้วค่ะ เขาซอฟลงมามากเลยนะคะ นี่คือณตอนนี้เขาเป็นอย่างนี้นะคะ อาจารย์ขอดูพลังงานคุณด้วย คุณเป็นยังไงอยู่ตอนนี้นะคะ ท่านที่เข้ามานะคะ ตัวคุณเป็นยังไงอยู่ตอนนี้ จิตใจของคุณนะ คุณเป็นยังไง อ่า ไพ่บอกว่ายังไง ไพ่พระสังฆราช ไพ่บอกว่าคุณมีสติ คุณมีความให้อภัย คุณมีความรู้สึกแบบมั่นคงในชีวิตมากขึ้น เข้าใจตัวเองปล่อยวางนะคะ นี่คือพลังงานของคุณอีกใบถัดไปค่ะ ไพ่บอกว่ายังไงนะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้า คุณน่าจะโฟกัสกับเรื่องของงานแล้ว อนาคต ความสำเร็จ ชื่อเสียง หน้าที่การงาน คุณไปมุ่งมั่นกับเรื่องงานค่ะ และยังไงอีกนะคะ ไพ่บอกว่าหนึ่งไม้ค่ะ คุณกำลังมีการเริ่มต้นงานใหม่ๆอ่าบางท่านที่ว่างงานก็ได้งานทำหรือใครที่ทำงานอยู่แล้วอาจจะแปลว่ามีลูกค้าหน้าใหม่ มีงานใหม่ๆ มีออเดอร์ใหม่ๆ มีเรื่องราวดีๆในเรื่องงาน หรือถูกโปรโมทเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งที่จะเกิดขึ้น คุณจะโชคดีในเรื่องของงาน หรือใครทำธุรกิจธุรกิจคุณกำลังเติบโตก้าวหน้าเลยค่ะอ่าเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องดีๆในเรื่องของงาน คุณจึงไม่ได้โหยหาในเรื่องของความรักกับคนนั้นสักเท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วยังไงอีกนะคะ ไพ่บอกว่ายังไงอัมราชินีถ้วย แต่ลึกๆในหัวใจคุณก็ยังเหมือนคิดถึงเขาอยู่นะคะ แล้วยังไงอีกคะ แปดถ้วยค่ะ อ่าการมองพระจันทร์นะ มันเหมือนกับ เชื่อมความสัมพันธ์น่ะ พอเหงาๆอยู่คนเดียวนะคะ ราชินีถ้วยกับแปดถ้วย คุณก็อดที่จะคิดถึงเขาไม่ได้เหมือนกัน แล้วยังไงอีกคะ เป็นไพ่ สี่เหรียญ แต่คุณก็นิ่งนะ คุณไม่งอนะคะอ่าคุณก็ แบบวางตัวนิ่งๆ ทนได้ ฉันอยู่ของฉันได้ ผมอยู่ของผมได้อะไรประมาณนี้ ไม่มีการง้อ ไม่มีแบบที่จะไป ออขอความรักขอความเข้าใจอีกครั้งกลับมาเหอะ ไม่มีแล้วนะคะ โอเค แล้วอะไรจะเกิดขึ้นมาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ เพราะเมื่อกี้บอกแล้วว่าเขาคิดถึงคุณและอยากมาง้อคุณ แล้วต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่บอกว่ายังไงแนวโน้มความสัมพันธ์ Tower ค่ะ เรื่องที่ไม่คาดคิดคาดฝันจะเป็นเรื่องอะไร ใบถัดไปค่ะ อ่า เรื่องไม่คาดไพ่ Death นะคะ การจบ การจบแบบไหนนะคะ ขอไพ่ขยายนะคะ อ่า หกเหรียญกับรักเก่าๆนะคะ สิ่งไม่คาดคิดคาดฝันความสัมพันธ์เก่าๆที่จบลงไปแล้วยังไงอีกคะ จะจบจริงๆเหรอ เราดูหน้าไพ่ขยายต่อนะคะ อ่าไพ่บอกว่าสิบดาบ ว้าว ไพ่แบบเศร้ามากเลยอ่ะกับความสัมพันธ์นะคะ แล้วยังไงอีกนะคะ ดูไพ่ขยายนะคะ อ่ะเป็นหกถ้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็น่าจะแปลว่า Tower Death หกเหรียญแล้วก็สิบดาบ เป็นสิ่งที่จริงๆแล้วมันจบไปแล้วจริงๆแหละ แต่แล้วนะคะ อะไรก็ตามที่มันจบลงไปแบบเหมือนกับ ไม่คิดว่ามันจะจบเนาะไพ่ Tower แต่มันจบไปแล้ว แต่แล้วไพ่หกเหรียญเนี่ยมันมีโอกาส return นะคะ มีโอกาสที่จะมาเยียวยาความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดนั้นนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่หกถ้วยการปรับความเข้าใจระหว่างชายหญิงคู่นี้ ก็คือระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจารย์ขอดูหลังไพ่นะคะว่ายังไง อ่าเห็นไหมคะว่าเป็นไพ่สามถ้วยเฉลิมฉลอง แต่อย่าลืมนะคะไพ่สามถ้วยเนี่ยก็ยังมีนัยยะของ เอ่อความสัมพันธ์ที่มันซ้อนๆอยู่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นยังไงต่ออันนี้ไพ่ยังเคลียร์ไม่ได้นะคะ อ่ากลับมาปรับความเข้าใจกันแล้วยังมีสามถ้วยอาจารย์จะต้องเปิดไพ่เพิ่มแล้วนะคะ ยังเคลียร์ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรทำไมถึงยังมีสามถ้วยนะคะเรามาดูพลังงานกันนะคะ การกลับมาครั้งเนี้ย ทำไมยังมีสามถ้วย อ่าราชินีเหรียญนะคะแปลว่าคุณน่ะยังมีค่าสำหรับเขาและยังไงอีกนะคะ เก้าไม้เท้าความห่วงใยและผูกพันนะคะเป็นลักษณะเก้าไม้เนี่ยเป็นลักษณะผู้ชายนั่งคุกเข่าเลยนะน่าจะมีการขอโทษการปรับความเข้าใจกับคุณแล้วล่ะ อ่านะคะเมื่อกี้ ที่มีสามถ้วยจะต้องเป็นประเด็นของอาจจะมีใครบางคนเพื่อนคุณก็ได้นะคะหมายเลขสามจะเป็นเหมือนตัวเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยให้ได้มาเจอเจอกันบางทีเขาอาจจะไม่กล้าที่จะแบบง้อคุณกลัวว่าคุณจะปฏิเสธโน่นนี่นั่นนะคะอาจจะผ่านเพื่อนก็ได้นะคะที่ไพ่ขึ้นสามถ้วยเพราะไพ่ขยายเป็นราชินีเหรียญกับเก้าไม้เป็นภาพผู้ชายนั่งคุกเข่านะคะขอความรักจากคุณและยังไงอีกนะคะ เป็นไพ่ Wheel of Fortune เลยค่ะ การ return ของดวงชะตาของความรัก คุณกับเขาค่ะขอพลังงานไพ่เพิ่ม ห้าไม้เท้านะคะไพ่ใบนี้อย่าแปลในมุมเสียนะคะอาจารย์มองว่าการมาตกลงกันในเรื่องความสัมพันธ์ที่มันยังขัดแย้งแล้วจะไปต่อกันแบบไหนอะไรประมาณนี้นะคะอีกใบค่ะไพ่ Strength นะคะเป็นภาพที่ สิงโตยอมให้ผู้หญิงค่ะเพราะฉะนั้นภาพก็คือผู้ชายคนนี้ซูฮกกับคุณแล้วยอมคุณแล้วขอดูหลังไพ่เลยนะคะตัวตัดสินจริงๆแล้วนะคะ ราชินีพระจันทร์ นะคะ ตัดสินไม่ได้จริงๆอาจารย์แก้ไขได้หลายรอบแล้วฉะนั้น อาจารย์ก็ต้องบอกตามตามตรงเลยว่าความรักของพวกคุณเป็นเหมือนวิบากกรรม จบไปแล้วก็ยังกลับมาใหม่วนเวียนอยู่เงี้ยกลับมาขอคืนดีแล้วก็ใจอ่อน อ่ากลับมาคบกันใหม่เหมือนหวือหวาเหมือนมีความความสุข เอาอกเอาใจแต่แล้วอ่ะ ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะจริง อ่าก็ยังเป็นสิ่งที่คนคนนี้ให้ความชัดเจนแบบเปิดตัวคุณแบบไม่มีเรื่องราว อะไรที่ซ่อนอยู่ ไม่ใช่เขายังมีอะไรที่เคลียร์ไม่ได้จึงมีไพ่ราชินีพระจันทร์เกิดขึ้นนะคะนี่คือปัญหาเพราะฉะนั้นอาจารย์จะบอกเลยว่าดวงชะตาเนี่ยบางทีมันก็ฝืนยากมันเหมือนลิขิตสวรรค์ลิขิตกรรมเคราะห์กรรมรัก ที่ทุกคนน่ะมีเคราะห์กรรมมีหนี้กรรมรักกันแต่อดีตชาติแต่ชาติปางก่อนก็ได้ที่มันยังจบไม่ได้ จบกันไปมันก็ยังต้องกลับมาอีกอยู่แบบนั้นจนกว่าว่า เคราะห์กรรมนั้นจะหมดไปแล้วพวกคุณได้สร้างชีวิต ครอบครัวร่วมกันจริงๆหรือไม่ก็อาจจะเป็นจบไปเลยเพื่อที่จะ เริ่มต้นใหม่กับใครบางคนเกิดขึ้น แต่ไพ่เนี่ยนะคะเจ้าก็จะมีเนื้อหาคุมอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนหลังจากคุณมาดูคลิปนี้ ที่คนคนนี้ก็จะกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณก็เป็นตามเรื่องราวที่ไพ่ขึ้นเพราะฉะนั้นคนเราอยู่เหนือดวงในเมื่อดวงบอกแบบนี้ หรือคุณจะตัดใจนั่นก็อยู่ที่ดุลพินิจของคุณนะคะโอเคค่ะอาจารย์อยากดูข้อความจากเขาที่เขาอยากจะบอกคุณจากไพ่กุญแจนะคะ Key of the Love เราดูข้อความของเขาที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้เลย เขาอะคิดยังไงกับคุณเขารู้สึกอย่างไรกับคุณจากไพ่หัวใจเขาเนี่ยจากกุญแจเนี่ยจะเปิดไขใจเขาว่ายังไง เนี่ยไพ่บอกว่าเบิกบานใจ นะคะเขาอยากให้คุณมีความสุขนะคะเขาอยากแบบ มีความรู้สึกดีๆกับคุณน่ะหัวใจอยากให้หัวใจของแก่คุณน่ะทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งนี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกคุณและอีกใบค่ะเขาอยากบอกอะไรอีก เขาบอกว่า เอ่อความเข้มแข็งนะคะ อ่าเหมือนกับว่าเขาอยากให้ ถ้ามองนะ พลังของความรัก ที่เขามีต่อคุณอยากให้มันแข็งแกร่งอยากให้มันแบบไม่มีวันสั่นคลอนไม่ว่าจะเจอ อะไรก็ตามนะพายุหรือเอ่อเหตุการณ์ที่มันจะทำให้ความรักของพวกคุณมีปัญหาแต่เขาก็จะ พยายามที่จะบอกว่าเขาเข้มแข็งเขาจะปกป้องจะพยายามที่จะ ประคองความรักไปให้มันตลอดรอดฝั่งนี่คือคนคนนี้อยากบอกคุณอาจารย์ขออีกใบนะคะว่าเขาอยากบอกอะไรอีกนะคะ ไพ่บอกว่ายังไง ไพ่ตัวตลกนะคะเขาก็ยังบอกว่าอย่าเห็นเป็นสิ่งที่ไร้ค่าไม่มีความหมายอย่าคิดว่า เขาเป็นตัวตลกหรือเป็นสิ่งที่อืมอะไรอ่ะไม่สำคัญสำหรับคุณเขาอยากให้คุณเนี่ย ยังให้ความสำคัญกับเขาอยู่นะคะขออีกสักสามใบเลยนะคะ อ่าไพ่บอกยังไงอีกเนาะเราจะได้รู้เรื่องราวในหัวใจเขายังมีความสับสน นะเขาบอกว่าเขาก็ยังมีความสับสนอยู่ว่า จะยังไงอีกนะคะ เอ่อรักพลิกล็อก เกมความรักของคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์พลิกผันอะไรอีกก็ได้ เขาก็เริ่มไม่เข้าใจว่าชีวิตรักของคุณกับเขาทำไมมันเหมือนกับ พลิกไปพลิกมาอยู่ตลอดนะเลิกก็เลิกไม่ได้กลับมาก็ยังไม่สามารถเป็นตัวจริงของกันและกันได้อะไรประมาณนี้นะคะขอใบสุดท้ายแล้วนะคะ ดูจาก ใจเขาและความคิดของเขา คุณน่ะคือความทรงจำคือ สิ่งที่เขาไม่เคยลืมเลยนะคะบอกเลยว่าคุณเป็น ความรัก ที่เป็นอดีตที่เขารักมากที่สุดก็ได้คุณอยู่ในความทรงจำของเขาไม่ว่าจะอะไรคืออยู่ตลอดไปอ่ะความหมายนะคะเพราะว่ามันเป็นความทรงจำมันคือตราตรึง ในหัวใจเขาตลอดไปไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ตามนะเขาจะไม่มีวันที่จะลืมคุณเลยนี่ก็คือตัวเขานะคะทีนี้เรามาดูด้วยไพ่ Romance Angel เขาอยากทำอะไร ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนคนนี้อยากทำอะไร ความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่เขาจะกลับมาง้อเนี่ยเขาอยากทำอะไรนะคะ เขาอยากเยียวยาความรู้สึกทั้งหมด ให้คุณเนี่ย ดีขึ้นเพราะเขาทำร้ายจิตใจคุณ นะคะเขาอยากดูแลคุณอยากปกป้องคุณนะคะแล้วอะไรอีกนะคะ ที่เขาอยากทำที่กลับมาครั้งนี้ เขาบอกว่าเขาก็ให้อิสระคุณนะ คือจะไม่บังคับไม่ กักขังคุณถ้าคุณปฏิเสธเขา ไม่ยอมรับในตัวเขาเขาก็ยอมรับโดยดุษฎีนะ อ่านะคะเขาก็แฟร์พอสมควรนะอีกใบค่ะที่เขาอยากที่จะทำนะคะ เขาอยากหาเวลา ไปเที่ยวกับคุณ ไปมีความสุขกัน สองต่อสองไม่อยากให้มีอะไรมารบกวนในเรื่องของความรักนะคะไพ่จะบอกว่า it is นะ it's time to disconnect from the world นะคะ ปลีกตัวไปเลยอยู่แค่สองต่อสองเท่านั้นไม่มีใครนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะทำนั่นเองนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์ก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปเนี่ยนะคะจงสุขสมหวังและได้กลับมาเจอเจอกันและแก้ไขปัญหาที่มีอยู่ร่วมกัน นะคะความรักมันเป็นเรื่องของอนาคตที่คนสองคนเนี่ย จะ balance แล้วก็พยายามที่จะรักษา หัวใจของอีกฝ่าย take care ดูแลกันความสัมพันธ์มันก็มีโอกาสที่จะรื้อฟื้นแล้วกลับมาแบบเข้มแข็งแข็งแรงเหมือนที่ไพ่ขึ้นและดีขึ้นได้เหมือนกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ